ถ้าคุณอยากจะเป็นคนเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างบนโลก แต่คุณต้องรู้ในสิ่งที่คุณอยากเก่งให้ลึก และเชี่ยวชาญ จนยากจะหาใครแทนได้บนโลกใบนี้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หากใครไม่มีเวลาจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน สามารถเข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆในช่องของเราได้ในทุกๆวันเลยนะคะ บทเรียนดีๆในวันนี้เป็นบทเรียนที่มาจากหนังสือที่มีชื่อว่า เป็นคนเก่งไม่ต้องรู้มาก แต่ต้องรู้จริง มนุษย์ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา แต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้ว่าการเรียนรู้คืออะไร และควรเรียนรู้อย่างไร แต่สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านะคะ ก็คือการเข้าใจผิดค่ะว่าการท่องจำคือการเรียนรู้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยบอกไว้ว่า หากผมมีเวลาแก้ไขปัญหา 20 วัน ผมจะใช้เวลา 19 วัน เพื่อศึกษาและทำความเข้าใจกับปัญหานั้น รู้ให้รอบให้ลึกก่อนจะลงมือทำ ออกัสเตโรดิน ประติมากรชื่อดังบอกไว้ ก่อนที่จะลงมือสร้างสรรค์ผลงานจริง เขาจะทำการวาดประติมากรรมนั้นมานับครั้งไม่ถ้วน วาดเพื่อให้มือนั้นเข้าใจอย่างแท้จริงว่าจะสร้างงานชิ้นนั้นขึ้นมาได้อย่างไร เป็นการทำให้สมองคิดทำความเข้าใจงานชิ้นนั้นที่จะสร้างในหลายๆมิติจนออกมาเป็นผลงานชิ้นเอก และกลายเป็น The Thinker ที่โด่งดังระดับโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าลองมาไล่ดูภาพสเก็ตของเขาจากวันแรกจนกลายเป็นงานชิ้นสุดท้าย คุณจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นคนละเรื่องเดียวกันเลยค่ะ คนส่วนใหญ่นั้นแปลกนะคะ อายที่จะให้คนอื่นรู้ว่าเราไม่รู้ มากกว่าอายที่จะไม่รู้จริงๆ ความไม่รู้ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะคะ เพราะเราทุกคนนั้นล้วนเริ่มต้นมาจากความไม่รู้กันทั้งนั้น และอีกเหตุผลสำคัญก็คือ ต่อให้เราเรียนรู้และฉลาดมากแค่ไหน ก็หนีความไม่รู้ไม่พ้นอยู่ดี เพราะพอเรารู้เรื่องหนึ่ง เราก็จะพบว่าเรายังไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง การเรียนรู้เลยเหมือนการเดินทางค่ะ เหมือนยิ่งลึกลงไปในความรู้ เรากลับพบว่าเรายังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ อย่าอายในความไม่รู้ค่ะ แต่จงกล้าที่จะไม่รู้และอยากรู้ถ้าอยากเก่ง โซกราติส นักปรัชญาในสมัยกรีกโบราณกล่าวว่า การตระหนักในความไม่รู้ว่าข้าพเจ้าไม่รู้อะไรเลย สิ่งเดียวที่ข้าพเจ้ารู้ก็คือข้าพเจ้าไม่รู้อะไรเลย โซคราติสไม่กลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ และด้วยความคิดนี้ทำให้ผู้รู้ทั้งหลายในยุคนั้นต้องสับสนจนสั่นคลอนกันยกใหญ่ เพราะต้องคอยตอบคำถามโซคราติส และต้องบังคับให้โซคราติสห้ามตั้งคำถามกับเรื่องใดทั้งสิ้น แต่ความไม่รู้ก็ยังไม่สำคัญเท่ากับการลงมือทำนะคะ เพราะสิ่งที่รู้เพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกหรือตัวเราเองได้ หากจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ก็ต้องลงมือทำนั่นเอง เพราะถ้าเราไม่ทำต่อให้รู้มากแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหมคะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะผู้ยิ่งใหญ่อัจฉริยะทั้งหลายต่างล้มเหลวมามากกว่าคุณหลายพันหลายล้านเท่า อย่างผู้พันแซนเดอร์ ลุงหน้ายิ้มใจดีผู้ก่อตั้ง KFC ที่มีสาขาไปทั่วโลก รู้ไหมคะว่าเขาเคยถูกปฏิเสธการเซ็นสัญญามาแล้วถึง 1,009 ครั้ง ก่อนจะได้เซ็นสัญญาทางธุรกิจ และตอนนั้นผู้พันเซนเดอร์ก็อยู่ในวัย 62 ปีเลยด้วยซ้ำ ลองถามตัวคุณเองดูสิคะว่าในปีนี้เนี่ยคุณอายุเท่าไหร่ แล้วคุณล้มเหลวมามากเท่ากับผู้พันแซนเดอร์แล้วหรือยัง ก่อนที่จะมาบ่นว่าทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จสักที มีเคล็ดลับง่ายๆเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จในชีวิตมาบอกค่ะ นั่นก็คือจงล้มเหลวให้มากขึ้นเป็น2เท่า ถ้าอยากประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า บางครั้งเราก็จะต้องหลอกตัวเองว่าเราทำได้ ในเรื่องที่มันยากจนไม่น่าจะมีมนุษย์คนไหนทำได้ เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์มักมอบหมายงานที่ยาก ไม่น่าเชื่อว่าจะมีใครทำได้ ให้กับทีมงานเป็นประจำ และเขาก็มอบมันให้พร้อมกับความเชื่อมั่นว่าทุกคนในทีมนั้นทำได้ จนสุดท้ายแม้จะทำไม่ได้ตามเป้าสูงที่วางไว้ แต่มันก็ใกล้เคียงพอ และทำให้คนอื่นไม่เชื่อว่าเราจะทำได้ขนาดนี้ สิ่งนี้เรียกว่าความจริงที่ถูกบิดเบือนค่ะ หรือ Reality Distortion Field ความจริงไม่สำคัญเท่าความคิดค่ะ ถ้าเราคิดว่าทำได้ มันก็จะเป็นไปได้ แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่ได้ ยังไงเราก็จะหาทางล้มเลิกอยู่ดี บริษัท SpaceX ของอีลอน มัสก์ที่เป็นบริษัทเอกชนผู้ผลิตยานอวกาศแบบใช้แล้วใช้ซ้ำ นำมากลับใช้ใหม่ ซึ่งกว่า 60 ปีที่ผ่านมา ทั้ง NASA และรัสเซียก็ไม่มีชาติไหนทำได้ ทั้งที่2หน่วยงานนี้มีงบประมาณมหาศาลกว่าบริษัทน้องใหม่ด้านอวกาศอย่าง SpaceX มาก แต่ทำไมถึงทำไม่ได้ ที่อีลอน มัสก์ทำให้ SpaceX สามารถหาวิธีนำยานอวกาศกลับมาใช้ซ้ำใหม่ได้หลายรอบ จนสามารถลดต้นทุนมหาศาลได้นั้น เพราะความล้มเหลวเป็นพันๆครั้ง จนเจอครั้งที่ใช้ได้ และก็สามารถนำมาต่อยอดใช้ได้เรื่อยๆนั่นเอง วันนี้ SpaceX เป็นเพียงบริษัทเดียวที่ได้สัญญาว่าจ้างขนส่งสินค้าไปยังอวกาศให้กับ NASA เป็นมูลค่ากว่าหมื่นล้านเหรียญเลยนะคะ ต้องขอบคุณความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดของการเรียนรู้คืออะไรรู้ไหมคะ เมื่อเราแก่ตัวลง เรามักจะปิดตัวเองจากการเรียนรู้ ทั้งจากประสาทสัมผัสทั้งหลายที่เสื่อมลงตามกาลเวลา และที่หนักหนากว่าก็คือ การหลงตัวเองคิดไปว่า ตัวเองรู้ดีอยู่แล้วจนไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อีก จนทำให้พลาดโอกาสดีๆ ที่จะทำให้เก่งขึ้น ถ้ายอมเปิดใจเรียนรู้กันไม่น้อยเลย สุดท้ายแล้ว การที่คุณจะเป็นคนเก่ง คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างบนโลก แต่คุณแค่ต้องรู้ในสิ่งที่คุณอยากเก่ง ให้ลึกและเชี่ยวชาญ จนยากจะหาใครแทนได้บนโลกนี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะรู้ว่า อะไรที่คุณจำเป็นต้องรู้ และอะไรที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ทีนี้คุณก็จะมีโฟกัสมากขึ้น คุณก็จะคมขึ้น แล้วโอกาสดีๆต่างๆ ก็จะวิ่งเข้ามาหาคุณเลยล่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆจากหนังสือ เป็นคนเก่งไม่ต้องรู้มาก แต่ต้องรู้จริง แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไป หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้นะคะ สวัสดีค่ะ